ถ้าสวยๆผมให้ราคาหลายพันนะครับ สวัสดีครับผมอาร์มนะครับ วันนี้ได้เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นวัวลานมานะครับ ได้มา2เหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเอาเหรียญรุ่นโบสถ์ลั่นมาปั๊มใหม่นะครับ จุดสังเกตแยกบล็อกโบสถ์ลั่นกับวัวลานนะครับ ให้สังเกตดูที่หอหีบตรงนี้นะครับ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นโบสถ์ลั่นนะครับ หอหีบหัวหลังนะครับ จะมีลักษณะเหมือนเป็นเลขศูนย์กลมๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นวัวลานนะครับ หัวหลังหอหีบนะครับ จะมีลักษณะเหมือนลูกโป่งแบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ใต้ตัวหนังสือจะมีเสี้ยนฝอยๆนะครับ วิ่งชนถึงก้นเลยนะครับ ผิวเหรียญจะต้องเรียบตึงไม่บวมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ขอบตัดจะตัดฉีกทั้งเหรียญนะครับ ไม่เสมอกันนะครับ ด้านหลังนะครับ รูเจาะห่วงจะรูเล็กนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ขอบรูจะมีเนื้อปิ้นออกมานะครับ พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ จะมีเส้นฝอยวิ่งจากบนลงล่างเส้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ บ้านใครมีแบบนี้นะครับ ผมรับเช่าหลักพันนะครับ ถ้าสวยๆผมให้ราคาหลายพันนะครับ อยู่ที่สภาพนะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่องพระบูชานะครับ ใครสนใจอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ประเมินราคาให้ฟรีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ